นะช่วงนี้ก็กำลังประกอบกันทีละมุมนะครับผม เขาจะประกอบกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม จะจะทำเป็นตัวเรือนนะครับผม หลังจากที่เขาปักหมุด แล้วก็เอาไม้มาวางเป็นเรียกว่า เป็นแม่แบบนะครับผมต่อไปก็คงจะ จะมีนายช่าง วัดตรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นายช่างกำลังวัด คงจะเป็นตัวเสานะครับผม หนึ่ง อ๋อนี่นายช่างกำลังมาวัดหินนะฮะ หินที่ จะมาวางเป็นฐานของเสา เสาเรือนนะครับผม ตอนนี้เขาจะขุด เพื่อที่จะเอาหินวางนะครับผม ต้องขุดลงนิดนึงเพื่อไม่ให้หินมันเคลื่อนนะครับผม นี่แปลงอย่างมันก็เฮ็ดอย่างมันนี่ เอาแปลงช่องมัน
เออเอาเกาะโหมันอ่ะ
เอาก็โหมันนะ
เออ
เอาใจเกิกเอาใจในกอขึ้นนะ
เออ เออมันจ่ายไปเนี่ยเอา จุด
อ๋อ เฮ็ดละอันนะ
เออสามอัน
สามัน
อืมสามอัน
อ๋อใจตอกกันหน่อย
เออ
ครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยในการอ่าสร้างบ้านของเขานะครับผมจะเห็นง่ายๆฮะจะมีตอกแล้วก็ ผมก็ยังไม่เห็นวิธีเขาทำนะเดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรเดี๋ยวจะดูต่อนะครับผม
มันจอดฟางเออ
ครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ด้านบนนะฮะดู มุมสูงนิดนึงนะฮะ เพราะว่า จะได้เห็น บริเวณกว้างๆของสถานที่ที่กำลังจะปลูกสร้างบ้านใหม่นะครับผม แบกมานี่ก็คือเสาเรือนนะครับผม เขาทำมาอีกที่หนึ่งนะฮะ เสาเรือน เดี๋ยวจะดูวิธีเขาตั้งยังไงนะฮะผมก็เขียนตอนนั้นรู้สึกว่าจะเอาเริ่มจะเอาหินมามาวางนะครับผมเดี๋ยวจะดู ตอนนี้เสาเรือนก็เริ่มเอา ที่จะคิดว่าจะมาตั้งบนหินนี่เริ่มจะทยอยเข้ามาเขาก็คงวางพื้นฐานหลักก็คือเอาหินลงก่อนนะครับผม ตรงนี้ บางที่ก็กำลังขุด กำลังขุดนะฐานเสาหินนะเขาขุดไม่ลึกนะครับผมนิดเดียวไม่ถึงคืบ ครับผมนี่คือคือคือหินที่เขาจะวางบนอ่าเอาวางลงในล็อกนะฮะอ่าที่เขาขุด จากพื้นดินลงไปนิดนิดเดียวฮะไม่ถึงคืบ เพื่อ ว่าเขาบอกว่ากันหินมันเคลื่อนนะครับผม เดี๋ยวเขาก็คงจะเอาเสามาตั้งบนหินแห่งนี้นะครับผม
วางนี่นี่นี่วางใน ต้องเป็น
ตอนนี้เขาจะเอาหินลง ดู อ๋อนี่แหละครับผมเสาหินตั้งเห็นแล้วว่า อ่าเขาก็เอาหินนะ อ่าหินนี่เป็นเป็นปูนนะเป็นหินนะ
เออคุณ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 
เอาเป็นปูนมามาหล่อเอาว่ะ
เออ
อ๋อก็อ่าตอนนี้เขาบอกว่าใช้ปูนแทนนะสมัยก่อนเขาจะใช้หินนะครับผมหินเอามาแกะสลัก อ่าหินนี่มันหาหาลำบากเขาคงจะใช้ ปูนนะฮะปูนเอามาหล่อแทนหินนะฮะอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คงจะหนักมากนะ ตอนนี้ เรียกว่าฝ่ายเอาหินลงก็เอาหินมาทยอยลงแต่ละหลุมนะครับผม ตรงโน้นก็ช่วยกันขุดนะ ผมนับดูจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ด้านละห้าหลุมทั้งหมดรวมสิบหลุมนะครับผม อันนี้เขามาวางวางวางไว้ก่อนเดี๋ยวคงจะมีนายช่างมาเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะเหลี่ยมมุมอะไรยังไงนะครับผม ตรงนี้ก็ขุด ขุด ที่จะเตรียมจะเอาหินลงนะครับ ตรงนี้ก็ลงลงอีกหนึ่งหลุมณหิน ที่จริงก็จะเรียกว่าจะเป็นแท่งปูนนะครับผม แท่งปูนฮะเขาใช้ปูนมาหล่อเป็นสี่เหลี่ยมนะถ้าสมัยก่อนเขาบอกว่าเขาจะต้องเอาหินมาแกะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ตอนนี้หินมันหายากนะ ก็ใช้ปูนภูมิปัญญาใช้ปูนนะมาหล่อเป็นแท่งแท่งปูนสี่เหลี่ยม ลูกบาศก์ ประมาณนั้นนะครับ ครับผมวันนี้เช้าๆนะฮะมาดู พิธีการเรียกว่า ปกเสาเรือนนะฮะถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าการขึ้นเสาเอกนะครับผม แต่ตรงนี้เขาจะไม่มีเสาเอกฮะ เขาปลูกสร้างบ้านเรือนแบบเสาหินตั้งนะครับผมเมื่อวันผมถ่ายไปก็ พอดีมีธุระจะไปที่อื่นแล้วก็ วันนี้มาถ่ายต่อนะฮะไม้ที่เขาเอากองไม้เอากองไม้เมื่อวานก็เอามา เรียกว่า เอามา ทำเป็นโครงนะฮะเดี๋ยวเขาจะขึ้นโครงทั้งหมดตอนนี้เป็นเสาเรือนตอนนี้ไม้ กำลังนอน เรียกว่า เอามาพิงกันไปก่อนฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะวิธีการขึ้นเสาเรือนนะฮะของการปลูกสร้างแปลงเรือนของพี่น้องชาวไทยดอยนะครับผม เอ่อเรียกว่าจะมี เสามงคลนะครับผม เขาก็จะปลูก ที่ว่าตามประเพณีของเขาก็คล้ายๆอย่างทางล้านนาของเราก็คือ การ เรียกว่า จะมีเสามงคลจะมีเครื่องบูชานะครับเครื่องบูชาของเขาก็จะนำต้นกล้วยต้นอ้อยผ้าขาวผ้าแดงเหมือนล้านนาของเรานะครับผม อย่างบ้านเรานี่เรียกว่าอาจจะมีการขึ้นเสาเอกนะฮะแต่ตรงนี้เขาจะขึ้นเห็นว่าจะพร้อมๆกันนะครับผมด้านนี้ก็จะมีเจ้าของบ้านอีกคนนะฮะ มามัดเสาเรือนนะครับผม ถือว่า ครับผมจะได้เห็นวิธีการเขาตั้ง เสา ปลูกเสาเรือนในวันนี้นะครับผม ดูนะฮะ พิธีกรรมพิธีการของเขา
ถุงมันที่เอามาเนี่ย เอาเยอะเยอะเลย
เอาย่า อ้าวเฮ้ยขึ้นนะครับผมเนี่ยการตั้งเสาเรือนเดี๋ยวดู
ยันกูได้ยันนิดเดียว ยกยก ขึ้นจางนี่เนี่ย
อ่าครับผมนี่คือการตั้งเสาเรือนของเขานะครับผม เสาตั้งหินนะของ การขึ้นเสาเอกในวันนี้นะครับผม
เจ๊นี่เนาะ
เขาจะมีไม้อีกอันหนึ่งมาผูก รังรังเสาเรือนไว้นะครับผม
มันเป็นกัน ลำไป มันจับตัวนี้นี่จับตัวนี้นี่
มันกำลังเลยเนาะเสานั่นน่ะ ไปชื่อเลยจีก็ไปแล้วกันพี่เลย อาคันใส่ลำดำ
เอาไปสู้แม่บ้านมาเอาสอ
อ๋อปากครับที่หันขึ้น อ่า
อย่าไปคันไปบ้านคันเชื่อกันจ้า
หลาคนเดียวนะฮะนะฮะ
อันนั้นนะคันคุยด้วยนะระวังนะ
อ่าอันนี้เขาจะมีโครงไม้สำรองไว้อีกอันหนึ่งผูกกับเสาเรือนหลักนะครับผม
ขึ้นขึ้นแถมเออ
ครับผมดูต่อนะฮะเขากำลังจะขึ้นเสาเรือนอีกอ่าเสา ที่สองนะครับผมเสานี่ ชุดแรกก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะฮะ ขึ้นไปตั้งบนหินนะครับผมขึ้นไปตั้งบนหินอย่างที่เห็นนะครับผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นอีกชุดหนึ่งนะฮะขึ้นอีกชุดหนึ่ง จะเอาเสามาตั้งบนหินนะครับผม ตรงนี้ขึ้นไปเรียบร้อยชุดแรกนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการเขาจะยกเสาอีกชุดชุดที่สองนะฮะผม การตั้งเสาเรือน ตั้งวางบนหิน
เออ โอ้ยโห
ครับผมขึ้นไปอีกหนึ่งเสานะครับผม เสาเรือนชุดที่สองที่เขาจะตั้งบนหินนะเดี๋ยวดูดูดู
ปลามันพวกนี้ ก้อยก้อย
ครับผมเสาชุดที่สองก็ตั้งบนหินเรียบร้อยนะครับผม ถ้าเกิดมีไม้สอดค้ำเข้ามา ที่เขาเตรียมไว้นะฮะ ขึ้นไป สองเสานะครับผม ขึ้นไปอยู่สี่เสา สองชุดนะครับผมตอนนี้เขาก็ในช่างหรือว่า เเขากำลัง วางมุมอยู่นะครับผม ก็ถือเป็นภูมิปัญญาของเขานะครับผมการปลูกบ้าน แบบเสาตั้งหินนะครับผม บ้านแบบโบราณจริงๆนะบ้านไม้นะครับผม หลายๆคนที่มา ทำกันในวันนี้นะฮะมาช่วยกันแบบ เรียกว่าบ้านเราเรียกว่าการลงแขกนะครับผม ไม่มีค่า ค่าจ้างแรงงานนอกจากเจ้าของบ้านเขาจะเลี้ยงข้าวปลาอาหารนะครับผมให้กับผู้ที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับผม ถ้าไม่ตรงก็จะมีการแก้ไขนะครับ
ถ้าหักที่นี่เจอเนอะถ้าตั้งไปมัน
รู้สึกว่าจะมีการแก้ไขนะครับผม
นี่นี่ มารามาราunaมาunaนี่เป็นกล้วยเลย
เสามันไม่ตรงนะครับผมก็จะมีการแก้ไขเสาให้มันตรงนะครับผม เขาจะมีอุปกรณ์คล้องด้านบนนะฮะที่เมื่อวานผมได้ถ่ายทำไว้ เชือกตัวนี้นะครับผม ก็เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของเขานะไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะเขาจะมีเชือก เป็นคล้องกับไม้ แล้วก็พยายามดึงเสาให้มันตรงนะครับผม
คนแรงคนแรงคนจ้า เอออย่าทำเนี่ย
เสานี้ขึ้นไปสองชุดนะครับผมเสาทั้งหมดจะมีอยู่ห้าห้าห้าชุดนะครับผมสิบเสา นะครับ ครับผมขึ้นอีกหนึ่งชุดนะครับผมตอนนี้ถ่ายอ่ะ เรียกว่ามุมไกลให้ดูนี่เป็นเสาเอกเสากลางนะครับผม อ่าเสาเอกเสากลาง อ่านี่ว่าเสาเอกเสากลางที่เขาผูกต้นกล้วยต้นอ้อยก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับผม ก็จะมีคนดึงเชือกไว้หนึ่งคนนะครับผม อ่าช่วงนี้อากาศเช้ามากๆนะครับผมขมุกขมัวนะฮะ ครับผมตอนนี้มาดูมุมสูงนะครับผม การขึ้นเสาเรือน ของการปลูกบ้าน สร้างบ้านนะครับผม เป็นเสาเรือนแบบหินตั้งนะฮะเสาตั้งหินนะครับผม ครับผมเสาอีกชุดหนึ่งก็จะขึ้นละ นะฮะอันนี้ดูแบบมุมสูงนะครับผม ได้เห็นกัน ขึ้นไป สี่ชุดนะครับผม เสาเรือนแปดต้นนะฮะเหลืออีกชุดสุดท้ายนะครับผม อ่าเรียกว่าญาติๆพี่ๆน้องๆนะเพื่อนๆก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมสำหรับเจ้าของบ้านนี่ก็อ่าก็ จะมีการเลี้ยงข้าวปลาอาหารนะครับผมก็คงไม่มีค่าจ้างรางวัลนะครับผมเข้ามาช่วยกันด้วยใจนะฮะก็เรียกว่า ความสามัคคีในชุมชนเขานะครับผม เสาเรือนชุดสุดท้ายนะฮะ ครับเสาเรือนอีกชุดสุดท้ายหนึ่งชุดก็กำลังจะเอาขึ้นตั้งบนหินนะครับผม ให้สังเกตดูหินนะฮะ เสาเรือนชุดสุดท้ายก็ตั้งก็กำลังจะเตรียมมายกนะ ใช้แรงคนล้วนๆนะครับผมสังเกตดูแรงคนล้วนๆนะฮะ ตั้งวางบนหินเรียบร้อยตอนนี้ผมมาถ่ายมุมสูงนะครับผม ก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับผม เรียกว่าการตั้งเสาเรือนนะเสาตั้งหินนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูผาเรียกว่าแม่ครัวเขาก็เตรียมทำข้าวปลาอาหารไว้สำหรับเลี้ยงคนงานนะที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับผม ครับผมดูเขาใส่ริมนะฮะ
แค่ไก่เมีย
มันเงียบเลย
อ่าแค่ไก่เมีย
ไปใช้ตอกกำป้าไก่จ้า
เอ้ยเอาขมุนไว้กันไหม
แอนไฮเลย
เขาจะมีไม้มีริม เรียกว่าเสริมเข้าไปด้วย
ตัวนี้มันที่มีทหารมันคือน่ะดีมาใส่ตัวนี้หรอ
ตัวไหน
อัน
เอาคืน
ตอนนี้ก็ตึกหูเช้านี่นี่เนี่ย
ตึกตึกหนังหก เออตึกหนังหกกันมันปนแอน
ตึกตัวนี้ที่จังคือ
เงาเงา
วัดกัน
ก็เชื่อเชื่อเชื่อ
เขาจะมีการใส่ริมเสริมนะครับผม
อยู่อยู่ไปจังไง อันไกลไป ได้ได้ได้ หลาหลาตัวนั้นมันงอคืนอ่ะ มันงอหลาตัวนั้นงอคืนอ่ะ
นี่ยกเท้าตัวนี้นี่
โอ้ เขามาตอกมันข้ามันตอกนี่คือ